สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารถวายพระพรชัยมงคลไปยังสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียซึ่งตรงกับวันที่ 23 กันยายน 2568 ความว่าสมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบินอับดุลอาซิสอัลซาอุดแห่งราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียกรุงริยาดในโอกาสวันชาติของราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียหม่อมฉันขอถวายพระพรชัยมงคลและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อฝ่าพระบาททรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงและทรงพระเกษมสำราญทั้งเพื่อสันติสุขและความรุ่งเรืองไพบูลย์ของประเทศและประชาชนชาวซาอุดิอาระเบีย ความสำเร็จอย่างยิ่งยวดในการยกระดับความเป็นหุ้นส่วนระหว่างประเทศของเราทั้งสองได้ส่งเสริมให้เกิดความไว้เนื้อเชื่อใจและความเข้าใจอันดีต่อกันอีกทั้งสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างราชอาณาจักรและความใกล้ชิดระหว่างประชาชนของเราทั้งสองได้เจริญงอกงามมาอย่างต่อเนื่อง ประเทศไทยชื่นชมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ซาอุดิอาระเบียมีความตั้งใจในการขยายความร่วมมือระหว่างกันให้กว้างขวางยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในด้านการค้าการลงทุนการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยว หม่อมฉันเชื่อมั่นว่าราชอาณาจักรของเราทั้งสองจะยังมุ่งมั่นส่งเสริมความเป็นหุ้นส่วนให้เข้มแข็งยิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขเป็นอเนกประการแก่ประชาชนของเราต่อไปพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานและนิทรรศการส่งเสริมภูมิกายสร้างเสริมภูมิใจให้วัยเจนยัง Active 50 Plus เนื่องในวันผู้สูงอายุสากล วันนี้เวลา 9:03 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมสยามเคมปินสกี้กรุงเทพเขตปทุมวัน ทรงเปิดงานและนิทรรศการส่งเสริมภูมิกายสร้างเสริมภูมิใจให้วัยเจนอย่าง Active 50 Plus เนื่องในวันผู้สูงอายุสากลซึ่งภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคมคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลร่วมกับกรมอนามัยสถาบันวัคซีนแห่งชาติมูลนิธิวัคซีนเพื่อประชาชนและบริษัท แกล็กโซสมิธไคลน์ประเทศไทยจำกัดจัดขึ้น เพื่อส่งเสริมการตระหนักรู้เรื่องความสำคัญของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันในผู้มีอายุ 50 ปีขึ้นไปให้พร้อมดูแลตนเองและปรับตัวต่อความเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างแรงบันดาลใจและภูมิใจในการใช้ชีวิตวัยสูงอายุให้มั่นใจมีชีวิตที่ active เบิกบานมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้น
ก้าวสู่สังคมสูงวัยระดับสุดยอด
เผชิญกับความท้าทายในชีวิตประจำ
หรือ Super Age Society
วันได้อย่างมีสติมั่นคง โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์การขับเคลื่อนประเทศไทยสู่สังคมผู้สูงอายุที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืนแสดงมุมมองจากผู้กำหนดนโยบายด้านสุขภาพและระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็งสำหรับผู้สูงอายุเพื่อรองรับสังคมสูงวัยของประเทศไทยอย่างมีคุณภาพและยั่งยืนในหัวข้อต่างๆได้แก่ ความสำคัญในการลดภาระโรคในกลุ่มผู้สูงอายุการป้องกันควบคุมโรคและการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันการสร้างเสริมความมั่นคงด้านวัคซีนของประเทศไทยนโยบายและสิทธิประโยชน์สำหรับผู้สูงอายุการเตรียมความพร้อมทุกมิติรองรับสังคมสูงวัยอย่างมีคุณภาพและการบูรณาการความร่วมมือเพื่อสุขภาพที่ดีของผู้สูงอายุ จากนั้นมีพระราชดำรัสเปิดงานความว่าประเทศไทยในปัจจุบันได้เข้าสู่การเป็นสังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบเนื่องจากมีประชากรอายุ 60 ปีขึ้นไปจำนวน20%หรือประมาณ 12 ล้านคนซึ่งข้าพเจ้าก็เป็นหนึ่งในจำนวนนี้ ผู้สูงอายุหากมีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจก็จะสามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข โครงการเพื่อดูแลสุขภาพและเสริมสร้างภูมิต้านทานทั้งทางกายและใจของผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ 50 ปีขึ้นไปที่จัดตั้งขึ้นนี้จึงเป็นโครงการสำคัญที่จะช่วยให้สังคมผู้สูงอายุในประเทศไทยมีความเข้มแข็งผู้สูงอายุจำนวนมากเป็นผู้รอบรู้จากประสบการณ์และความรู้ที่สั่งสมมาหากได้รับการดูแลอย่างถูกต้องก็จะมีสุขภาพกายใจดีสามารถส่งต่อความรู้ให้แก่อนุชนหรือช่วยสร้างสรรค์สิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติต่อไปได้ และพระราชทานคำขวัญเป็นกำลังใจขอให้ผู้สูงอายุทุกคนสุขกายสุขใจสูงวัยมีพลังช่วยสร้างสังคมไปได้นานเท่านาน ในงานจัดแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ทรงเป็นแบบอย่างของการมีสุขภาวะที่ดีมีสุขภาพใจที่เปี่ยมสุขและองค์ความรู้ด้านสุขภาพ นิทรรศการภูมิกายภูมิใจภูมิความรู้ภูมิกายการดูแลตนเองให้สุขภาพดีในวัย50 plus ภูมิใจการดูแลจิตใจตามแนวทางเวชศาสตร์วิถีชีวิตและแนวทางส่งเสริมคุณค่าให้ผู้สูงวัยใช้ชีวิตสุขเสรีภูมิความรู้เป็นการให้ความรู้ป้องกันข่าวลวงแนะนำแหล่งข้อมูลดูแลกายใจสำหรับวัย 50 plus ในโครงการเจงยัง Active 50 plus เพื่อส่งเสริมสุขภาพเชิงป้องกันให้คนไทยวัยทำงานและวัย 50 plus รู้และเข้าใจเรื่องสุขภาพที่ถูกต้องผ่านแพลตฟอร์มที่เข้าถึงง่ายทั้งเว็บไซต์และ Line OA @GenYoungActive ศูนย์รวมข้อมูลด้านสุขภาพที่เชื่อถือได้เตรียมความพร้อมให้คนไทยใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพเมื่อเข้าสู่สังคมสูงวัย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ เวลา 14:25 นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปพระที่นั่งอิสราวินิจฉัยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ทรงเปิดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ซึ่งมูลนิธิสิริวัฒนภักดีและบริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชนร่วมกับกรมศิลปากร ได้จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปีพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์ 20 กันยายน 2568 เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่ทรงมีต่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยเป็นอเนกประการผ่านกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ 3 ด้านได้แก่การจัดทำหนังสือการจัดทำสารคดีและการจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่รวบรวมพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและพระราชจริยวัตรตลอด 20 ปีแห่งพระชนชีพ ทั้งยังมุ่งเน้นให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้ทราบถึงพระเกียรติคุณพระราชจริยวัตรและพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ผู้ทรงเป็นศูนย์รวมใจของปวงชนชาวไทยสมดังพระนามอานันทมหิดลอันมีความหมายว่าผู้ทรงเป็นที่รักของแผ่นดิน สำหรับนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพครบ 100 ปีจัดแสดงพระบรมฉายาลักษณ์และภาพถ่ายทางประวัติศาสตร์อันเกี่ยวเนื่องกับพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์เอกสารหลักฐานต้นฉบับสื่อสิ่งพิมพ์และศิลปวัตถุที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ในรัชสมัยเพื่อน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดลพระอัฐมรามาธิบดินทร์รัชกาลที่ 8 แห่งราชวงศ์จักรี พระมหากษัตริย์ยุคใหม่ในระบอบประชาธิปไตยผู้ทรงเป็นดุจแสงสว่างและความหวังของคนไทยทั้งชาติเสมือนการเดินทางกลับไปสู่ช่วงเวลาสำคัญทางประวัติศาสตร์เพื่อศึกษาพระราชประวัติพระราชกรณียกิจและพระราชจริยวัตรซึ่งแม้จะทรงครองสิริราชสมบัติเป็นเวลาเพียง 12 ปีแต่พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อประสบนิกรชาวไทยนั้นยังคงปรากฏอยู่บนผืนแผ่นดินไทยตราบจนถึงปัจจุบัน แบ่งการนำเสนอออกเป็นช่วง 8 ช่วงระยะเวลาตลอดพระชนชีพได้แก่หม่อมเจ้าอนันทมหิดล เจ้านายเล็กๆในวังสระปทุมสายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงทรงราชเพื่อแผ่นดินเสด็จนิวัตเป็นมิ่งขวัญพระนครพ.ศ. 2481 ยุวกษัตริย์ในระบอบประชาธิปไตยราชาเป็นสง่าแห่งแว่นแคว้นและธำรงไว้ในดวงใจแห่งแผ่นดิน นิทรรศการเปิดให้ประชาชนเข้าชมตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนถึง 26 ตุลาคม 2568 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาปิดวันจันทร์วันอังคารณ พระที่นั่งอิสราวินิจฉัยพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร องคมนตรีประชุมคณะกรรมการอำนวยการโครงการตามพระราชประสงค์หมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเดงป่าละอูหุบกระพงดอนขุนห้วยหนองพลับกลัดหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรี วันนี้พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการตามพระราชประสงค์หมู่บ้านสหกรณ์ห้วยสัตว์ใหญ่ป่าเดงป่าละอูหุบกระพงดอนขุนห้วยหนองพลับกลัดหลวงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และจังหวัดเพชรบุรีพร้อมด้วยพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีรองประธานร่วมประชุมคณะกรรมการครั้งที่ 2/2568 ที่อาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ มีวาระอาทิร่างระเบียบกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการว่าด้วยการจัดที่ดินและการใช้ประโยชน์ในที่ดินโครงการหมู่บ้านสหกรณ์เพื่อพิจารณาในการบริหารจัดการด้านที่ดินในโครงการหมู่บ้านสหกรณ์จังหวัดประจวบคีรีขันธ์จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดเชียงใหม่ และรายงานความก้าวหน้าการขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าไม้เพื่อดำเนินงานโครงการจัดสรรที่ดินตามพระราชประสงค์ดอนขุนห้วยเพื่อแก้ปัญหาด้านทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้แหล่งน้ำอย่างเป็นระบบ โครงการตามพระราชประสงค์หมู่บ้านสหกรณ์เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระราชประสงค์ช่วยเหลือราษฎรที่ยากจนไม่มีที่ดินเป็นของตนเองให้ได้ถือครองที่ดินเพื่ออยู่อาศัยสามารถใช้ประโยชน์ทำกินตกทอดไปถึงลูกหลานได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสืบสานรักษาต่อยอดโครงการเพื่อให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถสร้างอาชีพสร้างรายได้ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและเข้าร่วมเป็นสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเพื่อประโยชน์อย่างยั่งยืนสืบไป สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเลย สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์โปรดให้สำนักกิจกรรมพิเศษสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เชิญสิ่งของพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ 500 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนบำรุงขวัญกำลังใจและแบ่งเบาภาระในเบื้องต้นณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองเลยอำเภอเมืองจังหวัดเลย อุทกภัยในจังหวัดเลยเกิดจากพายุโซนร้อนหนองฟ้าที่อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันเข้าสู่ประเทศไทยเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมฉับพลันและน้ำล้นตลิ่งพื้นที่การเกษตรเส้นทางคมนาคมระบบสาธารณูปโภคและบ้านเรือนราษฎรได้รับความเสียหายรวม 8 อำเภอ 28 ตำบล 16 ชุมชน 5,157 ครัวเรือน สำหรับพื้นที่เทศบาลเมืองเลยได้รับผลกระทบ 16 ชุมชน 694 ครัวเรือนการได้รับพระกรุณาธิคุณในครั้งนี้ชาวจังหวัดเลยต่างรู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระกรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ